สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะได้ความรู้เกี่ยวกับการคลังและการงบประมาณสาธารณะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ
ความหมายของการคลัง การคลังหมายถึง การจัดการเรื่องรายรับ รายจ่าย และหนี้สินของรัฐบาล โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประเทศมีความเสถียรภาพ เพื่อเติบโต และเป็นธรรมต่อประชาชน อรัญธรรมโน บอกว่าเป็นการศึกษาข้อเท็จจริง วิธีการ และผลกระทบต่อการรับจ่ายเงินของรัฐบาล โดยรวมแล้วการคลังคือกลไกที่รัฐบาลไว้ใช้จัดทรัพยากรของประเทศ สร้างความเป็นธรรมต่อเสถียรภาพ และการเติบโตของเศรษฐกิจ
รายรับรายจ่ายของรัฐบาล รายรับของรัฐบาลมาจากภาษีอากร เช่น ภาษีเงินได้ ภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีศุลกากร สอง มาจากการกู้ยืม การกู้ยืมใช้ในยามเงินการจ่ายมากกว่ารายรับครับ เอ่อ สาม เงินการคลัง เงินการคลังที่รัฐสะสมไว้ รายจ่ายของรัฐบาล หนึ่ง ใช้เป็นประจำเงินเดือนและเงินบำเหน็จบำนาญ สอง ใช้ในการลงทุนหรือการสร้าง เช่น ถนน โรงพยาบาล โรงเรียน และเขื่อนครับ
หน้าที่หลักของการคลังภาครัฐ รัฐบาลมีหน้าที่หลักสามด้าน คือ หนึ่ง การจัดสรรทรัพยากร คือการใช้งบประมาณไปในโครงการที่ประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุด สอง การกระจายรายได้ คือ การใช้ภาษีและสวัสดิการเพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำ สาม การรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจ คือเพื่อไม่ให้เกิดเงินเฟ้อ เงินฝืด และความผันผวนทางเศรษฐกิจ
คือ นโยบายการคลัง นโยบายการคลัง คือแนวทางที่รัฐบาลใช้การจัดการรายได้และรายจ่าย มีสองลักษณะ คือ หนึ่ง นโยบายการคลังแบบขยายตัว รัฐเพิ่มการใช้จ่าย หรือลดภาษี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ สอง นโยบายการคลังแบบหดตัว รัฐลดการใช้จ่าย หรือขึ้นภาษี เพื่อลดเงินเฟ้อ นอกจากนี้ยังมีนโยบายเฉพาะทาง หนึ่ง ใช้แก้ปัญหาเงินเฟ้อ สอง ใช้แก้ปัญหาเงินฝืด สาม ใช้แก้ปัญหาเศรษฐกิจระดับมหภาค งบประมาณของรัฐบาล งบประมาณคือแผนการใช้เงินของรัฐบาล ที่ต้องได้รับอนุมัติจากรัฐสภา ความสำคัญของงบประมาณ หนึ่ง เป็นเครื่องมือในการบริหารประเทศ สอง ส่งเสริมเศรษฐกิจ สาม จัดการและกระจายทรัพยากรอย่างเป็นธรรม สี่ ครอบคลุมฝ่ายบริหารให้ไปให้เป็นไปตามหลัก ประชาธิปไตย ห้า ประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐบาล
ประเภทของงบประมาณ หนึ่ง งบประมาณแบบแสดงรายการ สอง งบประมาณแบบแสดงผลงาน สาม งบประมาณ แบบแผนงาน สี่ งบประมาณฐานศูนย์ ห้า ระบบงบประมาณ ที่มุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์
หนี้สาธารณะ บางครั้งรัฐบาลต้องกู้เพื่อมาพัฒนาโครงสร้างหรือโครงการพื้นฐาน เช่น รถไฟ โรงพยาบาล ถนน ซึ่งนี่แหละเรียกว่าหนี้สาธารณะ หนี้สาธารณะนั้นมีเป้าหมายในการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างโครงสร้างที่เป็นประโยชน์ระยะยาว แต่ ต้องมีความสามารถในการบริหารเพื่อในการชำระหนี้ได้ครับ
สรุปการคลังและงบประมาณสาธารณะ เป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารประเทศ หนึ่ง จัดสรรหาทรัพยากร สอง กระจายรายได้ สาม รักษาเสถียรภาพ เศรษฐกิจ สี่ พัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ดังนั้นงบประมาณจึงไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นอนาคตและความเป็นอยู่ของคนทั้งประเทศ